สะเก็ดเงินโรคผิวหนังที่รักษาไม่หายขาด ใครอยากรู้ประเด็นนี้กันมากเลย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลูกปัดมีคำตอบค่ะ สะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากการอักเสบของผิวหนังค่ะ เกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาวของเรานี่แหละที่ทำงานอย่างผิดปกติ มันเลยทำให้ผิวของเรามีอาการแดง แล้วก็หนาตัว แล้วก็มีลอกออกมาเป็นสะเก็ด มักมีอาการคันร่วมด้วยหากคุณเป็นพื้นฐานคนผิวแห้งอยู่แล้วนะคะ แต่โรคนี้นะคะไม่ได้ทำให้แพร่ไปหาคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่หากคุณรักษาดีมันก็ไม่ได้มีการติดเชื้อหรือว่าแพร่สู่คนอื่นได้ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องเติมความชุ่มชื้นของผิวให้เพียงพอ โดยหาเจ้าตัว Body Oil หรือ Body Lotion นะคะ มาเติมความชุ่มชื้นผิวไปเพื่อให้อาการของโรคอะค่ะมันสงบนะคะ หรือว่าอาการคันมันบรรเทาลงไปได้ อย่าลืมนะคะ หาเจ้าตัว Moisturizer ดีๆ สักตัวนะคะ มาช่วยร่วมด้วยหากคุณเป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ หากคิดว่าความรู้นี้มีประโยชน์ค่ะ